สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสารคดีบ้านนา ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับดำอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องสารคดีบ้านนานะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมา ดูต้น เงินไหลมาใบบุญนะครับหรือต้นออมใบบุญนะครับ อันนี้ก็ได้มาใหม่นะครับต้นนี้นำมาเป็น ต้นแม่พันธุ์นะครับ เพื่อที่จะ ทำการขยายให้ได้ ลูกเยอะๆนะครับ ได้ท่อนพันธุ์เยอะๆนะครับ อันนี้ได้มาต้นแรกนะครับ ต้น เงินไหลมาใบบุญนะครับ เป็นตระกูลอันเดียวกันกับต้นเงินไหลมาต้นออมนะครับ อันนี้นะครับต้น ออมใบบุญนะครับ เป็นตระกูล Syngonium เหมือนกันนะครับ การดูแลก็ ง่ายๆนะครับ ทุกคน ก็เอาไว้ในที่ แดดรำไรนะครับ ไม่ ต้องออกแดดจัดนะครับ การปลูกก็มี การใช้วัสดุปลูกมีต้น กาบมะพร้าวสับ ขุยมะพร้าวแล้วก็ดินใบก้ามปูนะครับ เหมือนกับ ต้นเงินไหลมานะครับ การปลูกการดูแลนะครับ เหมือนกันเลย ก็เอาไว้ในที่ ร่มแดดรำไรนะครับ ไม่ออกแดดจัดนะครับ ทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับ ผมพามาชม ทรงต้นของเขานะครับ ฟอร์มของเขานะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าผมหาใน YouTube นะครับ ไม่ค่อยเห็นเลยนะครับ ไม่เห็นเลยแหละ <laughs> แต่ใน Google นะมีอยู่นะครับทุกคน Google มีนะครับ YouTube ยังไม่เห็นนะครับ ก็เลยจะมารีวิว ต้นนี้ให้ดูนะครับ จะได้เป็นคลิปแรกของ YouTube เลยก็ว่าได้นะครับทุกคน ใครยังไม่มีก็ สามารถหามาปลูกได้นะครับ เวลาเขาโตกว่านี้เขาก็จะเป็น เถาเป็นเครือนะครับ เป็นเถา ลามเหมือน ต้นเงินไหลมาทั่วไปนะครับ ต้นออมทั่วไปเลยนะครับ เพราะว่าอยู่ในตระกูลเดียวกันนะครับ ก็สวยนะครับ แต่ยังไม่เห็นตัวที่เป็นด่างนะครับ อันนี้เห็นเป็นตัวเขียวธรรมดานะครับ ใครที่ชอบก็ หามาปลูกได้นะครับ สำหรับตระกูล Syngonium นะครับตระกูลเงินไหลมานะครับ อันนี้ผมก็มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ว่า เป็นยังไงนะครับสำหรับต้นเงินไหลมาใบบุญนะครับ ออมใบบุญ มีหลายชื่อจังเลย <laughs> เพราะว่าเขาอยู่ในตระกูล Syngonium เหมือนกันนะครับ ก็เลย เรียกยังไงก็ได้นะครับ แต่ผมเรียกเงินไหลมาใบบุญนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับ ช่องสารคดีบ้านนานะครับ วันนี้ก็ พามาชมแค่นี้นะครับสำหรับต้นเงินไหลมาใบบุญนะครับ มาชมความสวย ฟอร์มสวยๆของเขานะครับ ใบก็ สวยงามนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่อยากแนะนำอะไรเข้ามาก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ กดติดตามช่องสารคดีบ้านนาด้วยนะครับ